สวัสดีค่ะก่อน
มาลง
มันหล่น มันหล่นค่ะ พูดค่ะเป็นไหมคะ
มาลงค่ะ
สวัสดีค่ะหรือยังคะ
อันนี้ขนมนะขนม
อ๋อ
มามาซื้อให้หนูมาที่ไทยแลนด์
มามาซื้อให้หนูนาที่ไทยแลนด์
ที่มันอยู่ตรงนี้ข้างใน
อ่า
หนูนะไม่เห็นมันเพราะว่าหนูนะไม่บอกที่
อืม
ไม่แกะ
อืม ที่แม่แก่ ที่อันใหญ่ๆนั่นเหรอที่เยอะๆนั่นเหรอ อืม
ไม่รู้
ไม่รู้สิอ่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะสันตาสาวกาปะ ก็มานี่ก็มาตอน
สวัสดีค่ะตอนเช้าป้าป้านานา นางจะบอกว่าอย่างนั้น เออ
ให้ทำมาตัวนี้
อ่ะอ่ะอ่ะลาบอะไรคะเนี่ยลาบอะไรคะ
ลาบหมู
อันนี้ผักอะไรคะ ผักซีลาว
ผักชีสีเหลา
กับผักแตง
ผักแคน
อ่ะมามาซิมก่อนแซ่บบ่ เออแซ่บ เอาซิม
เข้าไปไหน
นี่ให้
เข้าไปไหนมาม่า
นี่ให้เอาวางตรงนี้ไว้ให้
มาม่าเข้าไปไหน
ข้าวอยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวมาเอาให้ค่ะ
<laughs> ตรงนี้มีข้าวหนูนะไม่เห็นอันนี้ข้าว
จ้ะ อ๋อโอเคหนูนาไม่เห็น
ป๊ามาม่าบอก
มาม่าบอกอะไรคะ
อัน หนูนะบอกให้มาให้อันนี้มาม่ากินอันนี้คุณหนูนะข้าวเพราะว่าโอ้
เออ
อันนี้ข้าว
นึกคำจะเว้า คิดคำสิเว้าเว้าว่าจังใดคิด เขาเพิ่งได้4 ปีเขายังสิสับสนภาษาเขาก็เลยกลับไป
แซ่บเลย
หนูเสียบเลยจำคำสิเว้าที่มันต่อเนื่องกันน่ะให้มันเป็นเรื่องเป็นราวน่ะบ่รู้สิเว้าจังใดเขาก็เลยเอออืมอืมจังซี่นะเด็กน้อยมันกำลังสับสนภาษามัน แล้วก็จิกเว้าสะแว่นเขาก็สิไปได้เลยบอกเว้าไทยนี่ก็เอ้ย มันคือมันสิคิดอยู่ตั้ง โดนแม่เลยต้องเว้ากับหนูดุๆให้หนูเข้าใจพยายามสอนเขา ลิ้นชักก็ยังบ่รู้จักตอนนี้รู้แล้วลิ้นชักคือไอ้ตัวใด แม่นบ่อืม อืมเอาข้าวนี่ อร่อย
ขนม ไม่มีอันนี้ขนม
อืมขนมไม่มีอะไรคะ
ขนมไม่มีอันนี้ชุกชุกชุก
อืม
มาม่า อะไรมาม่า
ขนม
อะไรขนมมาม่า
ขนมของแข็ง
มันสมอกอะไร
มันสโมกะ บะอะไรอะคาราเมลมั้ง
คาราเมล
อืม สวัสดีค่ะ
หนูบอกไทยแลนด์ก็ได้
เออ
อะไรมาชิมอะไรคะ
ใช่ค่ะหนูบอกที่เมืองไทยก็ได้ว่ามันคืออะไรคะรสชาติอะไรคะนางจะบอกอืม บอกว่าหนูบอกอยู่เมืองไทยก็ได้อ่ะกินข้าวก่อนค่อยกินขนม
มามาเราก็มามาหนูใส่ให้มันใส่
กินข้าวก่อน
ใส่ตรงนี้แค่
กินข้าวก่อนวันนี้ ห้องท้องก่อน
ใส่ตรงนี้ก็ได้
ค่ะ กินข้าวห้องท้องก่อน พ่อนั่น นางจอง ไปกินข้าวตอนแลงกับพี่สาวแอนเดีย กับอันแฟนแอนนา ตอน5 โมงแลงก็เลยให้กินห้องท้องก่อนเอากินลูก กินข้าวก่อน กินข้าวก่อนเร็วมีผักชีด้วย
อยากกินด้วยไหม
อยากกินด้วยไหม
โอเค
อยากกินด้วยไหมนางถามพวกเจ้าอยากกินด้วยไหมเหมือนกันนะ กินข้าวก่อน
หนูนะไอเพราะว่าหนูนะกินช็อกโกแลต
เดี๋ยวไม่ดีถ้างั้น ไทสันก็โอ๊ยไม่เอาลูก คำใหญ่ไปไหม อย่าเอาขาทำเขาลูกน้องหนูนา มามาแปะแปะนะ
หนูนะไม่ทำไทยสังขาตัวนี้
จ้ะ ไม่ได้ทำไทสันไม่ได้เข้าใจไหมลูก ตำรวจจับ เอาทีนี้เอาผักใส่แล้วก็เอาหอมมีหอมแดงด้วยนี่ อ๋อครับกิน เอากินเองเลย มีหอมแดงด้วยกินดิ
Kan du hjälpa mig, mamma?
พูดไทย พูดไทย พูดภาษาไทย
หนูนะทำเองก็ได้มามา
โอเคค่ะ
Kan du hjälpa mig?
พูดไทยก่อน ช่วย
ช่วยให้หน่อยมามา
โอเค ช่วยหน่อยค่ะ ได้แล้วค่ะ
มามาเสียอันนี้ให้หนูนะใส่ตัวนี้
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าอันนี้คุณหนูนะ
อ่ะหอมแดงด้วย กินข้าวเก่งกินข้าวเก่งๆอ่ะกินข้าวหองท้อง เพราะว่าของหนูนาเหรอคะอ่ะอันนี้ผักอะไรคะที่เอามาสอนหนูผักหอมป้อมจ้ากินข้าวไปด้วยแล้วรู้จักชื่อผักไปด้วยนะเข้าใจไหมลูก
หนูนะลืมอันนี้ทิ้งก่อน
ลืมอันนี้กินก่อนหนูนาลืมอันนี้กินก่อนผักซีลาว
มาม่าหนูนะอยากทำหนูแบบนี้
อ๋ออยากทำโอเคมาทำให้
หนูทำไมหนูนะอยากทำแบบนี้หนู
อยากทำเหมือนแม่ อยากทำเหมือนแม่อ่ะลูกอ่ะ
ไม่ใช่หนูไม่เป็นแหละ
โอ้ไม่ใช่หนูหนูไม่เป็นแม่นางบอกไม่ใช่หนูหนูไม่เป็นแม่นางเอิญแม่นะเอิญหนูเพราะว่าข่อยเอิญนางเอิญหนูจังสั่นหนูจังสี่ นางก็เลยบอก นางก็เลยเอิญข่อยเอิญหนูตาม หนูอย่างนั้น
มาม่าไม่เป็นแม่
มาม่าไม่เป็นแม่
มาม่าไม่เอานิ้ว
อุ้ย
โอ้
เดี๋ยวมาม่าเก็บเอง
มาม่าตบฝุ่นก็ได้
เออมาม่าดูดฝุ่นก็ได้
ไม่เอานี้
ไม่เอาหอมแดงนี่เหรอโอเคค่ะ ก็ลองชิมอันนึงมันอร่อยลองชิมดูลองดูหอมแดงลองดู เห็นไหมเอาหมดเลยทีนี้ เอาหมดนั่นเลย นานอร่อยปะล่ะ เคี้ยวเลย เคี้ยวก่อนค่ะ เคี้ยวไปเลยลูก โอเค เคี้ยวยัง อย่าโกหกนะบอกเคี้ยวก็เคี้ยวห้ามโกหกโกหกไม่ได้ เคี้ยวไปเลยมันไม่เป็นไรผักแค่นั้นเอง
หนูใส่อันนี้เหรอ
ค่ะ หอมแดงค่ะ หอมแดงพูดสิคะหอมแดง อย่าทำปากอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำแจ๊ะๆอย่างนั้น กินเอง หอมแดง It's okay It's okay ป่ะ เอากินแล้วลูกกินป่ะ
มาม่า ทำไมอันนี้มันแข็ง
ก็มันเป็นหัวหอมไงลูกหัวหอมที่อยู่ใต้ดิน แล้วเวลาเราจะมาทำกับข้าวเนี่ย หอมแดง เคี้ยวไปเลยมันก็เหมือนผลไม้นั่นแหละ หนูนาเคี้ยวสิคะมันเหมือนผักอันนี้แหละค่ะเหมือนผักชีนี่แหละลูกอ่ะหนูนาชิมผักชีไปก็ด้วยสิกับหอมแดงได้สิ อ่ะมาทำให้
จิบจิบจิบ
อ่ะกิมกิม
แล้วก็
อ่ะกิมกิมให้แล้ว เห็นไหม โอเคป่ะล่ะผักชีอร่อยไหมคะ ชวนเพื่อนๆกินข้าว รสชาติเป็นไง
มาม่าตัวมาม่าคิมิลามาตัวนี้
เอาอย่าเพิ่งไปกินขนมกินข้าวก่อน
มาใส่นูนาทำแบบนี้
เดี๋ยวไปกันเดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวเอาอาบน้ำเมื่อคืนนี้แล้วไม่ต้องเดี๋ยวมาม่า
ไปปั๊บปั๊บ
นั่งอยู่ผู้เดียวกินข้าวนางก็ เทิงเว้าเทิงเล่นยุงสิแหละพี่น้องบ่ได้อัดคลิปวิดีโอนางก็เล่นจังสิกินแม่กับลูกยุงสิแหละ บ่แม่นอันอัดวิดีโอแล้วนั่งบังคับให้ลูกกินแบบนั้นแบบนี้ดิอยู่บ้านข่อยก็เฮ็ดแบบนี้ข่อยก็กินแบบแม่กับลูกข่อยนั่งเว้ากันจ้อแกะจ้อแกะกันเทิงให้เทิงด่าให้กันจังซี่แหละ อ่ะลูกอ่ะ
คุณนูนาตอนไหน
หนูทำหล่นค่ะ
หนูไม่ทำหล่น
หนูนาไม่ได้ทำหล่น
ทำเอาใหม่ก็ได้
เอาอันใหม่ก็ได้
เอาหนูนาทำเองก็ได้ มามาพูดเสียงให้หน่อยหนูนะไม่เสียดัง
มันไม่ได้ยินใช่ไหม
มา <laughs> หนูนะไม่ยิน
หนูนาไม่ได้ยินค่ะ เขายังสับสน
Typ
สิเว้ามานึงก็เว้าบ่ถูก ผ่อนเสียงให้หน่อยบอกให้แม่เปิดเสียงให้ <laughs> ผ่อนเสียงให้หน่อย
เปิดเสียง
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 เพิ่มเสียงนะลูกเพิ่มเสียง
เพิ่มเสียง
จ้า
ไม่ใช่พูดเสียง
ไม่ใช่ผ่อนเสียงเพิ่ม
เพิ่มเสียง
เยอะเสียงดังขึ้นเพิ่มเสียง
ไม่ใช่เพิ่มเสียง
อะไร
เสียง
เสียง เสียง
ไม่ใช่พูดเสียง
อ่ะร้องเพลงได้หรือยังร้องเพลง
พี่อะ
ฝรั่ง ไม่เอาเอาเพลงลุงสาธิตทองจันทร์ที่มาม่าสอน
ไม่ใช่พี่
อ่ะเอาร้องก็ร้อง
พี่อะ
อ่ะ
สอน
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวมาม่าสอนลุงเพลงลุงสาธิตต่อไปเอาค่ะ
มามา มามา นู่นมาคุงานนี้ก็ได้พี่สัญญาเป็นเนี่ย อันนี้เหรอ
เมื่อเช้าหนูทำอะไร
คือ
หนูทำอะไรข้างนอก
นู่นคือ งาน
สแตนดาร์เปล่าเมื่อเช้าทำอะไร
นู่นคืองานนี้ก็ได้ How I take
เอาคุณงานไป
How I take How I show you I take my take I take that I must take.
ร้องไปเลยลูกร้องไปเลย เมื่อเช้าหนูทำอะไรคะ ร้องเพลงฝรั่งเพลง อะไรนะ I พูดใหม่สิ I take หนูเอาใหม่สิมาม่าจำ
I take my taking to my
I take my taking to
to my to my to my
to my to my to my
ใส่แบบนี้ to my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 
โอเคค่ะ อิ่มแล้วเหรอคะ
มามานู่นนะถ้าอาบน้ำเพราะว่านู่นนะทำแบบนี้
แม่จะสังหารเรื่องเพลงลูกเลย <laughs> ลิงกังด้วย สาวดังแมบผมรักคุณ <laughs> ใครดังแมบคะ
มามาใส่ให้หน่อยขอ
ตอนมามา
ใส่ให้สองให้หน่อยขอ
ตอน
ได้ชอบบ้า
โอเคค่ะเขาดังแมบเขามีเงินมีทอง
ไปไปจิ๊บจิ๊บตับตับตัว
อาจจะไปแล้วเหรอ
ไม่
ดังเขาดังแมบเขา
เขาจะมา
สมือนี่มันก็
บ้าบ้า
ใช่เติมเสริมเติมแต่งกัน
เติมแต่ง
เติมเสริมเติมแต่งแต่ง เขาเติมเสริมเติมแต่งเขาสวยแล้ว จิตใจเราก็ต้องสวยด้วย ไม่ใช่สวยจิตนาไปเสริมเติมแต่งแล้วจิตใจเขาบ่สวยมันก็บ่สวยเนาะพี่น้อง อะ เด็กน้อยวัยหลอกวัยรุ่นเฮาบ่งามเฮาก็อย่าไปคิดว่า เฮาอยากเฮ็ดนั่นอยากเสริมดังอยากเฮ็ดหน้าอกอยากทำนั่นอยากทำนี่เฮาอยากเฮ็ดเฮาก็ทำงานเฮาก็ไปเฮ็ดมันก็สวยจิตใจเฮาก็ต้องสวยไปนำ จะไปคิดว่าเจ้าของสิบ่มีเงินเฮ็ด อันเฮาอยากงามเฮาก็เฮ็ดเฮาก็ต้องหาเงินเฮ็ดเองเนาะ สวยๆโลดสมสาวสวยๆหล่อๆหนุ่มๆ <laughs> กินผักไปนำเด้อ <laughs> มึงแม่ใหญ่นี้อย่ากินตำมะกอหลายกับผู้สาวผู้บ่าว มันสิอ้วน กินหอมแดงใช่ไหม ไปจุ๊บๆจ้าไปจบแล้ว มันนานแล้วนี่คือ12 นาทีแล้ว ทำไมไม่ถ่ายทอดสดไปเลยล่ะถ้าจะนานแบบนี้ นะทำไมไม่ให้ม้าถ่ายทอดสดไปเลยถ่ายทอดสดก็ได้ มันพอกระเทิน มาชิมสิอร่อยปะ
อันนี้ด้วย
พี่น้องการกินข้าว
พี่น้องกินข้าวเหรอ
พี่น้องการกินข้าวบางทีเบิ่ง มันจะมีประโยชน์หลายอย่างเนาะ บางอย่างเขากินข้าวกินอีหยังบ่เป็น
Mamma!
จ๋า
I får spinnarna.
เอาอะไรนะ
I får spinnarna till TV ตุน
เอาไอโฟนหนูนา สวัสดีค่ะก่อน ไปแล้วจ้า แม่กับลูกสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ จุ๊บ
มาม่าเสร็จแล้ว
ค่ะ